เห็ดโคนปลวกขุมทรัพย์อีกแล้ว ว้าว แบ่งกันได้หลายบ้านเลยเนี่ยหนึ่งกิโลสามร้อยบาท ครับแบบนี้กินได้ใช่ไหมครับ
แต่มันเยอะเนาะ
สุดๆใหญ่จริงๆอะ
เอามาคลุกคลิกคลุกคลิก
เริ่มมีความเหลืองแล้วครับ
อุ้ยทำไมแน่สูง
เพราะว่าหน้าตาสวยงามมากครับโอ
เฮ็ดกั้บน้องอะไรงามแบบ
ทั้งสองเลยวันนี้ สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สวนของน้าใจนะ พอดีว่าน้าใจเรียกเรามาเก็บเห็ดอีกแล้ว เห็นบอกว่าเยอะเนาะทักทายน้าใจนะครับน้าใจสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า
เฮ็ดออกหน้าขนาดเลยกันนะใจ
ถ้าพิมพ์มาปลาเห็ดนักขนาดเลย
อืม
ไป
ต้องไปดูนะครับนะ
เดี๋ยวเราไปเก็บเนาะ
เจ้า
ไม่แน่ใจว่าเห็ดชนิดไหนครับน้าใจครับ
ลุย
เห็ดโคนปวกเจ้า
เห็ดโคนปลวกอ้าวไปดูเลยดีกว่าครับมา ช่วงนี้บ้านเราเห็ดออกเยอะนะ
เจ้า
มาติดตามรับชมวิถีชีวิตนะครับ โอ้โหตื่นเต้นรีบบึงมอไซค์มาเลยนะเมื่อกี้นะครับ โอ้ยยังเกือบตกรถเลย <laughs> ครับไปเลยดีกว่าโอ้โห
โหรถขึ้นมานี่ได้เนาะ
ได้อยู่
โอ้มอไซค์ขึ้นมาข้างบนไม่ได้นะ
แต่มันเหนื่อย
ครับ
ลื่นนิดหน่อย
ครับครัวคุณเอี้ยงเป็นไงบ้าง
สวัสดีเจ้าเข้าใจเจ้า
ไปเลย
เข้าใจ เสียงสามสายมาแล้ว
ใช่
เฮ็ดออก
ปกติจะเห็นแต่ตามท้องตลาดทั่วไป แต่เราบุกถึงพริกถึงขิงนั่นคือไปเก็บสดๆกันเลยนะครับ
โอ้
ไม่ว่าจะเป็นตามสวน
เบียร์
โอ้
น่าขนาด
ไม่ว่าจะเป็นตามสวนว่าตามป่านะครับเราก็
โอ้
จะบุกไปเก็บให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็เขาบอกว่าเยอะมากว้าว
เยอะมากฝั่งนู้น โอ้
เห็ดโคนปลวก โอ้โหดง ขุมทรัพย์อีกแล้ว
ลงเห็ด
เบียร์
ครับ
ข้างในก็คนเยอะ
โอ้
อันนี้ใหญ่กว่าวันท่านเนาะ
ข้างในก็เยอะนะครับ
ใหญ่
ใหญ่กว่าวันท่านในเบียร์เหมือนพันที่กับน้าไทยอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืมนะ
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ผมจะค่อยๆเก็บรายละเอียดให้รับชมนะครับ
โอ้
บะ
ขุมทรัพย์บนดินครับ
ข้างในก็งาม
ข้างในก็เยอะครับคุณเอี้ยง อืม
ไปเปลี่ยนข้างในข้างใน
อ่ะไปดูข้างในหน่อย โหนะใจสุดๆครับ นี่ อือหือ
ดงเห็ดของจริงข้างในข้างในยังไม่เป็นไร
คือที่อื่นนะอาจจะใกล้หมดแล้วนะแต่ว่าที่บ้านของพวกเราอ่ะเพิ่งเริ่มนะครับโอ้โหอันนี้ดอกใหญ่มาก โอ้โหคนนี้ เทียบกับมือเทียบมือครับ ว้าว สุดๆสุดๆนี่
ข้างในงามเนาะ
เห็ดโคนก็จะมีความอร่อยนะครับ เรื่องผ้าการทำอาหารนี่ยกให้ครัวคุณเอี้ยงนะครับ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวแกะเก็บ
อืม นี่ข้างในเยอะมากครับ
โอ้
อืม
จุดเดียวแต่สวยมากเลยเนี่ย
ใช่
ไปที่ไปที่
เดี๋ยวต้องให้ครัวเอี้ยงมารังสรรค์เมนูนะครับโอ้โห
โอ้ นี่มันอยู่มุมไก่นี่
สุดๆครับ
กำเนิดนั่นเหรอ โอ้
นี่ ละลานตามากนะครับจุดเดียวแต่
เยอะมาก
เก็บกิน ได้ทั้งครอบครัวครับแบ่งกันได้หลายบ้านเลยเนี่ย
ดอกใหญ่ด้วยนะ
ครับ
บนนี้ก็มี
พอดีว่าจะไปตลาดนัดพอดีจ้ะ
โอ้
น่าใจบอจะไปตลาดนัดพอดีแต่เนี้ยจะเก็บของในสวนไปขายแต่ว่ามาเจอดงเห็ดนะครับ เลยกิ้งก้างเรียกเรามาถ่ายทำนะครับ เขาบอกว่าคุ้มค่ามากครับ
บนนี้
สุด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 ๆนี่ ครับ โอ้โห
ยำกันเลย
ครับ แล้วแจ๋เนี่ยไปขายก็ไปกินครับเนี่ย
ขาย
กินของขายของ
เขาเขาซื้อก่อนละก็ได้แหละ
กินบ้างขายบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะขอซื้อต่อหน้าใจไปทำอาหารนะครับ นี่โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นครับ
ใหญ่มากเอามือเทียบสิวิทิต
ครับ
เอามือเทียบ
นี่
โอ้
โอ้โห
ใหญ่สุด
ถ้าเราไม่ใส่มันมันมัน
เดี๋ยวนะใจเริ่มเก็บแล้วนะ
ครับ เยอะมากเลยเนาะตื่นเต้นตื่นเต้น
เจ้าตื่นเต้นเดี๋ยวช่วยนะใจเก็บกันเนอะ
ครับ วิธีการเก็บต้องเก็บเอาทั้งโคนนะครับเพราะว่าส่วนโคนนี่อร่อยนะครับ อืม
เยอะมากเลยนะ
ครับ
นี่
เดี๋ยวเราจะขอไปทำอาหารนิดหน่อยนะอืมอ่าน้าพิมพ์สวัสดีครับนี่
ครับสวัสดีครับอ๋อวันนี้โชคดีมาไปเห็ดโชคดีดีโอ้โหเห็ดหอบเนาะ
เป็นดงเห็ดเลยเนาะ
ลงเห็ดลงเห็ดลงเห็ดโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น
ครับอ่าเดี๋ยวให้น้าพิมพ์มาเก็บก่อน ครับตื่นเต้นมากครับ
เก็บเก็บเก็บมานึกมาฝันมาเจอเห็ด
มันเยอะจริงๆครับน้าพิมพ์ <laughs> สุดยอดบรรยากาศแล้วก็สุดยอดวัตถุดิบครับออกจากสวนในป่าเลย
เยอะจริงแล้วก็ดอกใหญ่ด้วย
นี่เป็นทั้งตูมทั้งบานนะครับ โอ้โหรสชาติเห็ดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะอร่อยครับ เอาไปต้มยำไหมคุณเอี้ยง
โอ้ทำไปแล้วต้องเก็บเมนูใหม่
ครับ อืม
ดูนะพิมพ์เก็บพันเหรอ
ดูนะพิมพ์วิธีการเก็บนะครับนี่จะใช้มีด
แล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ครับเก็บเอาทั้งโคนไปเลยนะครับนะโอ้โห
จับได้ก่อนน่ะ ได้ค่ะ เอาดึงดึงดึง
สุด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 
อ่า
นี่ ดูใกล้ดูใกล้
กำลังสวยกำลังสวย
ครับ นี่
กำลังสวยกำลังสวยโอ้
ครับ กิโลกี่บาทครับนะพิมพ์ครับ
อ่าถามน้าใจไหมเนาะเดี๋ยวน้าใจไปขายกัน
โลสามร้อย
หนึ่งกิโลสามร้อยบาท
นี่เบียร์
ครับอืมอ่ะดูคนนี้ ว้าว
ใหญ่จริงอ่ะ
ครับ
โอ้
โอ้
อันนี้แค่ยุ่มเดียวนะ
ขอบอกว่า
ตุยๆแล้วนะบักเกยหันใหญ่อีน่ะ
ของดีใกล้บ้านโอ้โหนี่รากดูรากมันครับดูโคนครับ
รากถูกละ
ตะวันจีจีนี่
ครับ
ประมาณ
โอ้
มา
บางคนว่าโอ้เสียดายกินต้องลุ่มตัว
ครับแบบนี้กินได้ใช่ไหมครับ
แต่มันเยอะเนาะได้ข้างล่างแต่ต้องล่างดีๆหน่อย
ครับ
โอ
อื้ ม อ่ะ สุดๆสุดๆนะครับ
งามเนาะ ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะ
โซนสวรรค์บนดินนะครับ
เก็บไม่ไหวไม่ไหวเลย
ใช่โอ้โหดูรากยาวๆแบบนี้เลยครับ อืม
ติดดินแล้วเราก็เอาเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันจะเป็นขี้ดินไง
นี่
โอ
ไม่น่าเชื่อนะครั้บแล้วบางคนอ่ะบุกป่าฝ่าดงเข้ามาเก็บบนดอย ไกลเลยนะครับนะ
ใช่ อันนี้เก็บ <laughs> จากสวน
อันนี้คือในสวนเลยอ่ะโอ้โห
สวนเลย
แล้วขอบอกว่าไม่ได้เพาะนะออกตามธรรมชาตินะครับ เขาจะมีเชื้อของเขานะครับอยู่ใต้ดินนะ ครับ
ระวังขี้ดินแดง
อืมนี่เก็บ
นี่ โอ้
โอ้โห
ลากยาวๆเลยบางลากบางอันลากก็ยาวบางอันลากก็ขาด
ครับ ครับ
ตื่นเต้นเนาะเบียร์เนาะ
ตื่นเต้นสิครับเพราะว่า ปกติอะแค่หย่อมเดียวเราก็ตื่นเต้นแล้วอันนี้คือมัน
โอ้ยรุด สมาร์เตอร์
มันเป็นแบบโอ้โห เป็นสวนเห็ดเลยนะ
ที่เรามาเก็บเห็ดโคนแดงอะวันนั้นอะ
ครับ ครับ
คนละอย่างเลยอ่ะ
เอาใจที่เดียวกันอะ
อืม ในใจก็เก็บอยู่ฝั่งนู้นนะครับนะเพื่อที่จะเอาไปขายที่ตลาดนะครับ
หน้าเอาหักมันก็
ราคาเห็ดนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่า
บางอันก็มีหัก มาเอาละเอาไปขี้ดินว่ะ
ใช้ได้นะครับ
นัดพักไก่มัน
มันเยอะ
นี่ ใครที่ขาเห็ดก็จะมีน้ำลายแตกฟองได้ครับเพราะอร่อยจริงๆครับ
เห็ดนี่อร่อยที่สุดแล้ว
เห็ดโคนนี่เป็น
นักพิมพ์ว่าลากไม่ต้องนะเน้นดอก
เห็ดที่มีรสชาติดีนะครับนะเวลาแกงหรือต้มยำมันก็จะหนึบหนับหนึบหนับนะเคี้ยวอร่อยครับ
มานี่
วู้
นี่นี่เห็นนะ
แป๊บเดียวจะเต็มเต็มกระมังละครับ อืม ครับ โอ้โห
ช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บ
สุดๆอ่ะผมยังเก็บไปเรื่อยๆอ่ะ นี่
พี่ทิพย์เก็บปะ
เอาโคนแบบนี้นะครับนะ
นาทีมาเอาแล้วอะหักมันนะเนาะ
นี่ถูกแล้ว
ว้าวแบบนี้
จะมาเตอะมันตีไปก่อน
อ่ะ
มันเป็นขี้ดิน
คือมันเป็นเชื่อยัง
ครับ ไปช่วยเก็บก่อน โอ้แบบ
โอ้
ดินเขาจะร่วนนะครับนะมันก็เลยออกมาทั้งรากครับ อ่าเป็นไม่ได้
ได้
ครับ
เยอะขนาดเลยอ่ะ
ครับ โอ้สวยๆแล้วครับแบบนี้นี่เป็นที่ต้องการทาง ลูกค้าเลยครับเนี่ย
เกือบบานแล้วนะพรุ่งนี้มาได้แล้วเนาะดีนะพิมพ์
ครับ ถ้ามาช้ากว่านี้หน่อยอดนะครับ
นะพิมพ์มาธุระมาเหรอมาเอาอย่างเลยหันอ่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะมาคุดไอไปเลย
โอ
ปูเลยค้รับ
หน้าบุญ
เจ้านี้น่าจะมาแล้วจะมาดูเฮ็ดนี่
ปูเลย
จ้ะ
แล้วก็ลงฝนตกเลย้
โอ นี่สวยอันนี้ใหญ่มาก <laughs> นี่นี่
โอ้นั่นดอกใหญ่
โอ้ อื
เท่าหน้าไหมคะ
อ
ใหญ่เท่าหน้าเลยนะ
โอ้โหดู ครับ นี่ หาอยู่หากินตามธรรมชาติแถวบ้านนะครับ
วันนี้เนี่ยเนี่ยหนุ่มอยู่
ครับ อันนี้เพิ่งอันนี้โผล่จากดินละครับ
จีมันอะ ออกผูออกแล้วนี่
ครับ มีทั้งตูมทั้งบานก็จัดแจงกันให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะขอเอาบางส่วนไปทำอาหารนะครับ
โอ้โหนี่งาม
ครับ อืม วันนี้เอาอย่างไปขายที่ตลาดครับนะพิมพ์ครับ
อ๋อมีอ๋อ
เยอะเลย
นอ
ครับมีลำไยมีผักกาด
ละ โอ้
ร้านอยู่ตรงกำแพงนะ
ครับมีมีหลายอย่างครับ
มีหลายอย่างเนาะ
มีหลายอย่างมีหลาย
ตลาดวันอย่างก่อนน่ะประการอย่างก่อนคุรุสภา
วันนี้วันพุธ ขนาดวันพุธคุรุสภา
อืมแต่วันนี้โชคดีคือได้เอาเห็ดไปขายด้วยนะ
เป็นหลักพันเลยนะเนี่ยหมดเนี่
วันนี้เฮ็ด
ใช่ <laughs> เดี๋ยวเราขออุดหนุนบางส่วน้นะครับนะครับ
ย โอ ค่ะ
ของเหลาบนดิน ขายไม่ได้เลยครับนี่ฝั่งนาใจ
ขอซื้อสักโล
ฝั่งนาใจก็เก็บเรื่อยๆครับ โอ้นาใจก็จะเต็มตะกร้าแล้วฝั่งนู้นนะ
นี่นะข้างหลังเนี่ยยำเลยค่ะ
ครับ
เยอะ ท่านนี้
นะครับ
ท่านนั้นน่ะในในขนาด
โอ้โห สุด
กระมังจะน้อยๆนะเปลี่ยนทำนะ
ๆครับ อ่ะเก็บเก็บเก็บ โอ้โห
มีแล้วกันเนาะ เปิดจะว่า ยังมาเอาหักมันต้อยนะ
บางคนชอบกินรากนะครับนะ
แต่เราบอกเราขี้ดิน
ครับ
รองเท้าเบียร์แฮม
ครับ
โอ้โห
โอ้ว้าว ขุมทรัพย์ขุมทรัพย์ครับ อ่ะ
หาหน้าใจก่อนไป
นู่นฝั่งนู้นอ่ะ โอ้
นี่นี่ไอเบียร์นี่
เก็บ โอ้มีอยู่นะ
นี่นี่จ้ะ
อืม
โอ้ตื่นเต้นหัวนะ
น่าจะได้อยู่
โอ้นี่ใหญ่มากเลย โอ้
ใช้เวลาเก็บแป๊บเดียว
ครับมันใหญ่จริงๆอะ
ใหญ่จริงปกติได้จีน้อยๆนะสวนนี่น้อยนะเนาะ ปีนี้ได้ดอกใหญ่เลย
โอ้มีเต่าทองเลย
นี่เห็นคนปลวกเนาะ
มีเต่าทองเล็กด้วย
ตัว
ครับ
ใหญ่ไม่ใหญ่ดูค่ะ
ครับ
ดูมือ ไปล้าง
หาอยู่หากินแถวบ้านนะครับอืม
แห้งไหมแห้งขอน้ำใจก็ได้นะพี่เบียร์
เนี่ยวิถีบ้านนอกของเราครับน่าค้นหาครับ
โอ้
ก็พยายามถ่ายทอดให้เพื่อนได้รับชมนะ
นะ
นี่
เยอะไม่เยอะน่ะ
สุดๆครับมีเมนูในใจยังครับ
ต้องคิดเมนูแปลกๆหน่อย
ต้องคิดก่อนนะครับแต่ต้มยำก็อยากกินนะเพราะอร่อยจริงๆได้กินพริกลาบอย่างเงี้ยโอ้คิดแล้วน้ำลายไหลครับ
<laughs>
ก็ต้องขอบคุณน้าใจและน้าพิมพ์มากๆนะครับนะเดี๋ยวให้น้าพิมพ์และน้าใจไปขายของที่ตลาดก่อน
ครับ
จะแบ่งซื้อหน่อยโลนึง
ส่วนเราก็จะขอแบ่งเอาไปทำอาหารนะครับนะเขาอุดหนุนน้าใจและน้าพิมพ์นะครับ
เป็นไง เดี๋ยวเปิดบิน
น้าใจน้าพิมพ์ขายดีขายดีนะครับวันนี้ครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยวเปิดบินให้
ครับโอ้โห
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณคุณเบียร์ด้วยนะครับ
ครับสุดๆครับโอ้โห อ่ะภาคการทำอาหารครูเอี้ยงจัดการครับ กับบรรยากาศดีๆในวันนี้ครับสวนลำไยแห่งนี้ มีพืชผักมากมายครับหลายชนิดครับ ครับ
ถึงบ้านนะใจแล้วไปเทพเติมพลังเลยนะ
ครับ
มีอะไรบ้างปะโท
มีผักต่างๆตะไคร้
ของขาย ผักปลอดสาร
ผักปลอดสาร
ลำไยนะช่วงนี้ อู้หน่อส้ม
เราส้มก็มีนะ
การคุรุสภานะคะไปหาได้ที่ติดกำแพงเลยนะ
เปิดแล้วใช่ไหมครับ
เปิดแล้วจ้ะกล้วยก็มี
ทุกวันทุกวันพฤหัสหรือเปล่า
ทุกวันพุธ
อ๋อทุกวันพุธ
จะไปวันนี้แล้ว นี่เห็ดที่เราหามาได้
พอดีได้เฮ็ดไปเล่าให้ละ
ยายพรได้เห็ดแดงมากะ เออไปขาย
อันนี้เห็ดน้ำหมอยนั่นละ
ในพรได้เห็ดแดงมา
เห็ดน้ำหมอยตรงนี้
เห็ดหน้าม้อยเราไปหามาละ อันเล็กๆมันขี้แหลว นั่นน่ะเนาะนี่อร่อยอร่อย
ที่แล้ว มันที่แล้วแต่
จะล้ำหรือเห็ดแดงเนาะเห็ดแดงจะแข็งๆหน่อยนะ ถ้าไทยเอานอมาขายกะ
นี่นอต้มโปง
ครับ
สดๆเลย
เอออันนี้ต้มโปง
สะอาดสะอาดเลยหั่นสวยงามนะ นี่ จุดรับสินค้าไปขายกาดครุสภาทุกวันพุธนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ประมาณบ่ายสามนะ
ถึงกี่ทุ่ม
สองโมง
สองโมงถึงประมาณทุ่มอะค่ะ
สองโมง
อ๋อสองโมงถึงทุ่ม
เจ้าไปอุดหนุนได้นะ
น้ำผึ้งป่า
น้ำผึ้งนะพิมพ์ปีนี้เหลือนักก็เจ้าบันนักละก้า
เอาเร็วมานักแล้วเร็วมานักจะหมดแล้ว
นะ
ว้าว
ใกล้จะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
ออเดอร์มาได้นะคะ เพจผลิตภัณฑ์บ้านเฮานะ แล้วก็ที่ตลาดคุรุสภานะ
ครับ
ขายบ่แปลงเจ้า ไม่แพง
น้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
ผึ้งป่าผึ้งกาแฟ ผึ้งลำไยนะคะ เนี่ยพอได้เฮ็ดเนาะ กี่บาท หมูหูเตือยังไม่ได้ใส่ถุงเตือ
<laughs> ไม่พรก็ไปหามาเหมือนกันนะ
เจ้า
ซุ่ม
นอก็ได้ว่ะ
คนเฒ่าไปซุ่มหามานะครับ ครับหลังจากที่เราได้วัตถุดิบ ที่สวนของน้าใจนะครับตอนนี้ก็ได้เวลามาทำอาหารนะครับ มาทักทายน้องแพรวาคนงามมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เสียดายไม่ได้ไปหาเห็ดด้วยกันนะครับเนี่ย
นั่นน่ะจวด
เออ
ติ๊กติ๊ก
เสียดายแต่ไม่เป็นไรพามากินเห็ดก่อนนะครับนะแต่ว่าก่อนที่กินมารังสรรค์เมนูที่จะทำณตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ดอกใหญ่มากเลยนะใหญ่ก็ดูหน้า
อันนี้คือจะทำเมนูอะไรครับวันนี้ครับ
เห็ดทอดกรอบเจ้า
เห็ดทอดกรอบ
แล้วก็น้ำจิ้มอร่อยอร่อยเลย
อืมจ้ะ
เจ้า
น้องไพวาถ้าได้ไปเห็นนี่จะตกใจครับมันคือดงเห็ดดีๆนี่เอง
อืมเสียดายเนาะ
เนาะเสียดายเนาะครับอ่ะเดี๋ยวมารังสรรค์เมนูก่อนไม่เป็นไรไม่ได้เก็บแต่มากินครับ
หั่นเห็ดก่อนนะจ๊ะ
อืม
ขานี่น่าจะแย่เขาจะได้ทอดง่ายเนาะ
ครับ
ปกติจะเห็นแต่เห็ดเข็มทองเนาะน้องเนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้ใช้เห็ดโอ้โหเห็ดราคาแพงเลยนะ
ครับ อ๋อนี่คือวัตถุดิบที่จะทำน้ำจิ้มนะครับมีอะไรบ้างครับเนี่ยครับวัตถุดิบ
น้ำจิ้มค่ะ ที่สำคัญพริกเผาค่ะ
พริกเผาขาดไม่ได้นะ
วันนี้ทำสูตรพริกเผานะพริกเผานมข้นนะ
มีนมข้นด้วย
นมข้นจืดนะเจ้า แล้วก็มันก็จะมีน้ำปลา
ครับ อ่า
น้ำปลา น้ำตาลปี๊บนะคะอันนี้เอาไว้แล้วก็ชูรส
ครับ
น้ำตาลทรายน้ำมะนาวค่ะ แล้วก็มีพริกหอมแดงนะ
โอ้
แต่แป้งเนี่ยเราจะผสม แป้งทอดกรอบผสมเกลือนิดหน่อย
อันนี้คือใช้แป้งอะไรครับแป้งทอดกรอบ
แป้งทอดกรอบเจ้า
อ๋อยี่ห้อไหนก็ได้นะ
พริกไทยนิดหน่อยค่ะ
ใส่พริกไทย
เกลือเจ้า แล้วก็ใส่น้ำนิดนึง
เกลือแล้วก็ผสมน้ำหน่อยนึงครับ
เจ้า เอามาคลุกคลิกคลุกคลิก
ครับ
หน่อย
อืม
ต้องเป็นน้ำเย็นไหมคะค่ะ
เจ้าน้ำเย็นจัดเลย
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
เจ้า นี่ทำเมนูภาคกลางนะ
ครับ
มันคล้ายๆน้ำจิ้มของอันยำผักบุ้งกรอบอะค่ะพี่เบียร์
อ๋อ
แต่วันนี้เราเอาเห็ดโคนมาทอดเลยนะ
ครับ
น้ำจิ้มเดี๋ยวทำแป๊บเดียว
ครับนี่โอ้เมนูเราครับอ่าก็ทำการเอาเห็ดมาชุบกับแป้งทอดของเราที่ผสมไปเมื่อกี้นี้แล้วนะครับ
เจ้า
อืม
โอ้แต่ปะเนี่ยมันแห้งว่ะ
ครับ
น้ำอ่อน
น้ำมันเดือดๆแล้วก็จะเอาเห็ดผสมกับชุบแป้งทอดนะครับนะ
เรามันร้อนๆกันเนาะ
แล้วก็จะเอาเห็ดมาทอดกรอบครับอ่า
เราทดสอบแป้ง อ๋อได้ละจ้ะ
พอได้ครับ
ลงเลยแก้ว
อือหื
ลงเร็วๆเลย
อ
โอ้โห
ของอร่อยครับต้องลงไปทำเอง
ต้องลองทำ
<laughs> ใช่ทำเองกินเองเลยเมื่อเช้าก็ไปเก็บกันเองนะ
โอ้แพรวาอลังการมาก
ครับน้องต้องกินครับเพราะว่าเป็นคนชอบกินเห็ดอยู่แล้วนะ
อืม
ครับ
โอ้ติด
อืม
โอ้
โอ้ลองแตกนะใจเย็นใจเย็นครับอ่ะลงมาช่วยกันเด็กกินนะครับ
เห็นไหมใจเย็น
โอ้เริ่มมีความเหลืองแล้วครับ
ระวังนะจ๊ะกระดุมกระดง
ครับตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะ
ใช่ใช่ช่วยดึง
อืม
ก็เอาเอาหน้าลบซ้ายลบขวาลบซ้ายลบขวา
<laughs> ของอร่อยต้องใจเย็น
ระวังที่รอซอยหอมแดงกับอันนั้นรอก็ได้จ้ะ
ซอยหอมแดงครับ
บางๆน่ากินเหมือนกันเด้อ
ครับ
เอาเหลืองๆเลย
โอ้เหลืองน่ากินครับ
เอามืองุ้มกันเนอะขอโทษนะ
ทอดกันเรื่อยๆนะ
เจ้า
ฝั่งน้องแพรวาก็มาซอยพริกนะครับ
เหมือน
ครับ
มันไหม้นิดหน่อย
ระวังมือน้องนะจ๊ะ
ลองมือนะจ๊ะหนู <laughs> ครับ
ไม่น่ากินน่ะประยุกต์บ้างเนาะนะ
ครับ ต้องกินนะวันนี้ครับ
เหมือนเทมปุระเลยอ่ะ
ถ้าเปลี่ยนเฮ็ดเนาะ
สวยๆเลยครับต่อไปก็ซอยขึ้นช่ายนะครับเป็นส่วนผสมของน้ำจิ้มใช่ไหมครับ
แม่น
ค่ะหอมแน่เลยขึ้นใส่
หอมมากเดี๋ยวต้องกินนะน้ำลายไหลเลย
แม่
ครับอันนี้ก็ทอดไปเรื่อยๆน้องแพรวาก็มาช่วยทำน้ำจิ้มนะครับ
กลัวจะไม่พอทำเยอะๆหน่อย
ทำเยอะๆเลยครับ
น่ากินเนาะ
ครับของเราครับทำได้หลากหลายเมนูนะทำการซอยมะนาวนะครับโอ้หอมๆเลยมะนาว
อันนี้บีบง่ายละโอเค
ครับ
เดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มให้กิน
จัดไปครับน้องแพรวาเดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปหาปลาด้วยกัน
ได้ค่ะ
<laughs> ครับครับฝั่งนี้น้องแพรวาก็จะทำการรวนหมูก่อนนะครับ
ค่ะรวน
รวนให้สุกเนาะเอาไปทำน้ำจิ้มใช่ไหมครับ
แม่นค่ะรอน้ำเดือดแป๊บนึง
ครับพอน้ำเดือดเสร็จก็เอาหมูบดเข้าใส่นะครับ
รวนนะคะ
ครับ
ทำให้มันสุกก่อน
โอ้น่ากินน้องแพรวาเนาะ
ค่ะ
ครับตอนนี้ให้ครัวมาทอดเห็ดไปเรื่อยๆก่อนครับน่าจะทำเยอะครับ
นะคะ
อืม สุกแล้วเตรียมเอาไปทำน้ำจิ้มต่อครับ
ค่ะ
โอ้โห
ถ้วยตะเกียบจะเอาไปล้างก่อนนะคะ
จ้ะ <laughs> น้ำจิ้มก่อนนะครับ
ค่ะ
เราจะใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ
ค่ะ
เอาผสมกับน้ำปลาเลยนะ
ค่ะผสมกับน้ำปลาใส่เข้าไปเถอะ
ครับ อืม
พริกเผา
ลงไปแบบนี้เลยแล้วก็พริกเผานะครับนะ
ผงชูรสหนึ่ง อูมามิ
อันนี้เอาสูตรน้องแพรวานะครับ
กินได้ก็ได้กินไม่ได้ก็ได้นะคะ <laughs>
ครับ พริกเผานะครับ อืม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
หอมหนืดหนืดให้มันเข้ากัน อุ๊ยหอมนะ
ว้าว
แล้วก็ใส่มะนาว ใส่มะนาว
บีบมะนาวเข้าไปครับ
สักแกนหนึ่งค่ะ
ครับ แล้วก็ผสมนมประมาณสองช้อนนะครับ
ค่ะ
สองช้อนโต๊ะเนาะ
นมข้นจืด
นมข้นจืด
นมจืด อ๋อ
นมข้นจืด
ค่ะ
นมข้นจืดนะครับแล้วก็คลุกเคล้าไป
คนแล้วก็เอา
อุ๊ยทำไมน่ากิน
เทใส่หม้อถ้วยใหญ่เลย
อืม เหมือนน้ำกะทิอะไรสักอย่างนะ
อืม
ชิมก่อนก็ได้ค่ะ
หอมๆนะ ครับพอผสมคลุกเคล้ากันเสร็จเรียบร้อยก็จะเอามา
ถอกใส่
ใส่หมูบด
หมูหมูบด
ที่เราไปรวนนะครับ
อันนี้
อ๋อใส่นี่ก่อนนะครับนะ
อันนี้ก่อนมีพริกกับหอมแดงเจ้า
ครับ พริกหอมแดงนะครับนะ ที่น้องแพรวาซอยให้เราเมื่อกี้นี้
ค่ะ
แล้วก็เอาหมูบดมารวนที่รวนเสร็จเรียบร้อยมาคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
ค่ะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
ค่ะ อุ้ยทำไมน่ากิน
โอ้ดูดีมากครับ ต้องกินนะครับ ใส่ขึ้นช่ายซอยเมื่อกี้นี้นะครับ หอมๆเลย
ดูช่วงก่อน
คล้ายๆน้ำจิ้มของผักบุ้งกรอบเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ
เข้าๆกัน
ว้าวได้แล้วน้องแพรวาหน้าตาสวยงามมากครับ เดี๋ยวจะมากินด้วยกันนะ กับเมนูเห็ดทอดกรอบนะครับโอ้โห
เฮ็ดกับน้องอะไรงามเหมือนกันนะ <laughs>
อือหือทั้งสองเลยวันนี้ <laughs> จ้ะครับกินด้วยกันครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะยังไม่จบนะคุณเอ๊เพราะว่าขอทอดโคนเห็ดเข้าไปครับ
โอ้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 
สดๆนะโอ้ โหใจเย็นๆครับ
เหมือนกล้วยทอดเลยว่ะ
ครับ
ทอดมาสองกล้วยทอดกันแล้วอ่ะ ไม่ใช่เห็ดทอดเดี๋ยวพี่เบียร์ชิมกับแพรวาเนาะ
ครับ
เหมือนกล้วยทอดเลย
โอ้ได้เวลากินแล้วนะจ๊ะ
ว้าวไปทริปเราอุตสาห์ชิมกับน้องไพวานะคุณเองเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
จ้ะ กินเลยจ้ะ
กับเมนูเห็ดโคนปลวกทอดกรอบแล้วก็มีน้ำจิ้มราดเลยนะ
น่ากินมาก
น่ากิน
น้องไพวาจัดการเลยจ้า
เหมือนกุ้งเทมปุระ
อืม
อุ้ยกินเลยจ้ะ
ว้าว
แม่หนืดกินเลย
ชิมครับ อืม
ยำ
ลำก็
อืม
อืม
อืมกรอบๆเลย
อืม
พอดีอ่ะน้ำจิ้มอ่ะ
คล้ายๆคล้ายๆผักบุ้งกรอบครับน้ำจิ้มนะแต่ว่าเมนูของเราเป็นเห็ดนะครับ
แพงกว่าผักบุ้งนะ
อืม อร่อยมากเลยไหมวะ
ลำ ทำ
อืม อือหือ กิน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 
กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลย
ลำ ลำแบบเฮ็ดอะไรก็
เอาเห็ด
เข็มท้อง
นางเห็ดเข็มทอง
ลำกว่า
อืม
มันมีความนุ่มความกรอบเนาะกรอบนอกนุ่มในนะ
แม่
ผ่านไหมจ๊ะ
อ่ะ
เยี่ยมอย่างนี้เลย
เมนูกับแกล้มชั้นดียามแลงนะ
แม่น
ต้องมีอะไรเย็นๆกิน ด้วยนะหลังกล้องนี้
ชา ชามีฟองว่ะ
อืมน้องจำมีฟองนะเปิดด้วยคำนี้นะครับ
ชามีฟอง ต้องมีพริกด้วยนะ
ครับนี่
อืม
อร่อย
อืม ต้องขอบพระคุณน้องไพวานะครับที่มาร่วมมาเป็นศิษย์สารในคลิปนี้นะครับ
ค่ะขอบคุณเจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ครัวเอี้ยงในการทำอาหาร
จ้ะ
นะครับนะ
จ้ะจะไม่
เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะไปลุยกันที่ไหนมาติดตามรับชมนะครับ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเรานะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ค่ะ
ลำแต่แต่ลองทำดูนะผ่านก่อน
อร่อยครับกินอีกกินอีกนะแปลว่ากินอีก
ทาน คือมันได้อ่ะ
วัตถุดิบสดๆจากสวนแล้วก็ทำกินกันเอง
ปกติเราก็จะยำบ่อยแล้วเนาะอันนี้เรามาทำประยุกต์บ้าง
ครับ ฟินๆอร่อย
อืม
อืม